สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ เรื่องราวกระทันหัน ความเครียดนะคะ หรือการพบเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติ หรือความเจ็บป่วย การงานสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องจัดแจงปัญหานะคะ การเตรียมแผนเผื่อไว้ การแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างกระทันหันต่างๆ ช่วงนี้มีทั้งด้านดีด้านร้าย อาจจะเข้ามาพิสูจน์ชาวกัน บางรายเกี่ยวกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงาน หรือการออกจากงาน การยุติเลิกกิจการบางอย่างบางรายอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ต้องมีการใช้สติประคับประคองสถานการณ์ให้ดี ด้านการเงินสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการเสียเงินนะคะ เรื่องของการซ่อมแซม หรือเรื่องของสุขภาพ บางรายเกี่ยวกับคดีความ หรือการใช้จ่ายเงินนะคะ ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นต้นสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องของความประมาท เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้จากคุณเองหรือผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ บางรายเกี่ยวกับสุขภาพ โรคเก่ากำเริบ หรือการเกิดไส้ติ่งอักเสบนะคะ เรื่องราวความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเพิ่งจบความรักไปนะคะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นรักใหม่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างกันนะคะ ด้วยเรื่องเล็กอาจจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สติประคับประคอง ส่วนบางคู่นะคะ ก็อาจจะมีการแยกกันอยู่ชั่วคราว หรือห่างกันเพื่อแก้เคล็ด ให้เวลาเป็นตัวแก้ปัญหาสำหรับชาวกันในสัปดาห์นี้ค่ะคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วยและพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ